สวัสดีจ้าวัยรุ่น เออนึกว่าไม่เห็นนะเธอ นี่คือตู้บ่นหมอนะวัยรุ่นนะ ก็คือถ้าหนูเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ หรือมีเรื่องอะไรอยากจะบ่นหมอเนี่ยบ่นผ่านตู้นี้ได้เลย เดี๋ยวพี่ไปหาคำตอบมาให้
หนูสงสัยมานานแล้วค่ะ เวลาพาพ่อแม่ไปหาหมอ หมอจะชอบให้ญาติคนไข้รอข้างนอก ก็มาด้วยกันแท้ๆ คนเขาเป็นห่วงนะ
นั่นน่ะสิ พี่เห็นด้วยถ้าไม่ใจกันขนาดนี้วันหลังพี่จะได้ไปคนเดียว ไปกันเยอะๆแล้วต้องมานั่งรอข้างนอกมันก็ไม่ถูกต้องไววานคุณหมอนะครับ เคลียร์ประเด็นนี้ด่วนเลยครับผม
สงสัยห้องจะแคบมั้งครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับห้องแคบนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็มาเรื่องการรักษาเนี่ยผมเชื่อว่าหมอหลายคนน่ะคงอยากจะให้ญาติเข้ามาด้วยเพราะจะได้มาช่วยกันเรื่องของฟังเรื่องของการรักษานะครับ การปฏิบัติการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะว่าผู้สูงอายุเนี่ยครับก็จะเป็นโรคเรื้อรัง โรคเรื้อรังเนี่ยการดูแลการปฏิบัติตัวสำคัญที่สุด การกินยาอย่างสม่ำเสมอก็สำคัญ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าญาติที่ดูแลเนี่ยพาผู้สูงอายุมาหาหมอเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ เวลาที่มาเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะได้ซักถามว่าอาการของผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็การกินอยู่การปฏิบัติตัวเป็นยังไง แต่หลายครั้งที่ผมเจอก็คือว่าญาติที่ไม่ได้ดูแลนะครับเป็นคนพามา พอพามาปุ๊บจะถามประวัติถามเรื่องการรักษาหรือเรื่องของอาการต่างๆ ก็ไม่รู้เรื่องไม่ทราบเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการส่งต่อข้อมูลกัน ว่าคนดูแลต้องบอกคนที่พามาด้วยว่ามีอาการแบบนี้จะกินยาแบบนี้หรือว่ามีผลข้างเคียงจากยาอะไรหรือเปล่านะครับ คุณน้องเขาไปที่โรงพยาบาลแล้ว คุณหมอไม่เข้าก็ต้องดูก่อนว่าสถานที่นั้นเป็นอะไร ถ้าเป็นห้องฉุกเฉินเนี้ยญาติก็เข้าไปไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอาจจะไปรบกวนเรื่องของการดูแลรักษานะครับชัดเจนนะคุณโบนะครับ บอกน้องเขาเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เข้ามาได้นะครับ โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดว่าญาติมาด้วยเนี่ยแล้วเข้ามาฟังเรื่องของการรักษาการปฏิบัติตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีใหญ่นะครับ
ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่มาไขข้อสงสัยให้นะครับ โอเคไหมเข้าใจไหมวัยรุ่น
เข้าใจแล้วค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมนะฮะเจอตู้บ่นหมอแบบนี้เข้ามาบ่นได้เลย ไม่ต้องไปบ่นถึงโรงพยาบาลมาบ่นที่นี่แหละเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ แต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องจ๊ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rama Channel ของเราด้วยนะครับ